สบายดี สบายดีคุณกิตติมื้อนี้เรามีข่าวเด่นข่าวดังจะมารายงานเนาะพบว่าเด็กน้อยสองคนเนาะกำลังจะไปเรียนบ่ทันเพราะว่าตื่นสวยในมื้อนี้สิเป็นจั่งใดท่าชมกันเด้อทุกคนเด้อสิเป็นจั่งใดมื้อนี้นะ ไปไป นี่ก็เป็นคลิปที่สองเลยเนาะทุกคนเนาะที่ว่าน้องแหนมจะเฮ็ดขึ้นมามื้อนี้เนาะมื้อนี้แม่นสิพาหลานไปโรงเรียนสิไปส่งหลานไปโรงเรียนเนาะเบิ่งว่าหลานสิขี้ดื้อส่ำใดเนาะส่วนตอนนี้นี่เจ็ดโมงครึ่งแล้วก็ยังทันพากันตื่นทุกคนเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็ยังทันมีไผตื่นปานนี้
บ้านอยู่นี่เป็นเฮือนของน้าบ่าว
ต้องได้ท่าเพิ่นนี่เดะนี่ต้องได้ท่าเพิ่นเบิ่งเด้อสิไปโรงเรียนทันบ่ทันเดี๋ยวครูสิอัดประตูปะหรือบ่ปะเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวเรามาท่าเบิ่งไปนำกันเลยเนาะ เอ้าเบิ่งแม่เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแม่
โอ้ยเนี่ยอนามัยใบใหม่ใบตองนี่แล้วมักจบมักงาม
ระหว่างที่เด็กน้อยยังบ่ทันตื่นเนาะเราก็มาเบิ่งกิจกรรม <laughs> กิจกรรมประจำวันของแม่แม่เฮ็ดหยังอยู่แม่
หดผัก
อื้อทักทาย เอฟ ซี แหน่ติ
โอ้ยสบายดีเนาะเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ
<laughs> แล้วปลูกผักหยังแหน่นี่แม่
ไข่บักพริกผักบุ้งผักชี
อืม ก็ปลูกพอได้กินเราหั้นแหละเนาะ
เออปลูกแบบกินประจำวันนี่แหละพอให้มันมีในเรือน เวลาเฮ็ดกินเราบ่ได้ไปตลาดมีบักนาวอันนี้กบักนาว
ไปกกบักนาว เออกกบักนาวก็มีได๋เรือนน้าสาวเรา
บักนาวเรือนน้องเรือนน้องสาวอือมาต้นไม้นกตอกกินประจำวันนี่แหละบ่ได้ไปตลาดก็บักพริกก็พอให้มันมีผักหอม
เขาบอกว่า เอฟ ซี บอกว่าแม่แกงหน่อไม้แซ่บหลายรู้สึกแนวใดแหม
รู้สึกดีใจเด้อลูกเด้อเทื่อหน้าคันมีโอกาสก็มาเด้อแม่สิแกงให้กิน
<laughs> มีโอกาสมาหาแม่เฒ่าเองโลดเนาะแม่นสิได้กินโลดแม่ว่าสิแกงให้กินเองเลย ตอนนี้เด็กๆทั้งสอง <laughs> เฮ็ดหน้าซอกมอกอยู่พวมตื่นทุกคน อ้าวทักทายสบายดี เอฟ ซี แหน่
สบายดี
สบายดีเอื้อยอ้ายเอ้ยอันนี้ชื่อว่า
นางฟ้า
นางฟ้าเว้าแรงๆแหน่
นางฟ้า
นางฟ้าอันนี้เด้
มังกร
มังกรมังกรจักปีแล้ว
สองปี
สองปีสองยกยกสองนิ้วแหน่เออนางฟ้าเด้นางฟ้าจักปีแล้ว
โอ้ยอันนี้ปีปีแปดเดือนเด้อ
<laughs> มีแปดเดือน
อันนี้ปีแปดเดือนเด้อกินปุปุตัวนี้นี่
อันนี้ลูก ลูกชายหลาแม่แม่เราเองเนาะ
อ่ะลูกชายหล่าเด้อนี่นะ
น้องชายหลาเพิ่น
อ่ะสบายดีสบายดี เอฟ ซี ติลูกอ่ะสบายดีทูงามแน่ลูก
ทุกงามแหน
อ่ะทูงามแน่พอทูงามแน่
่ พวมตื่นอ้ายว่าพวมตื่นแต่อีโตนนะยุงกัดหลาย
อารมณ์ยังบ่จอย
อันตอนนี้เรากำลังสิเฮ็ดหยังนี่ฟ้า
กินข้าว
กินข้าวฟ้าว่าสิกินข้าวมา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 กินข้าวก่อนสิไปโรงเรียนพวกเจ้าสิสวยแหละจั่งใดก็แหนมไปส่งช้า นี่แหละเนาะทุกคนเนาะเป็นบรรยากาศยามเช้าเนาะจะเป็นปกติไผสิกินเบิดไวก่อนกันพวกจ้ะไผกินเบิดไวแม่นว่าผู้นั้นได้ขนมสองก้อน
เย้
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อ่ะทำโอ้กินไวแท้ยำได้ที่ยำได้ โคนี้โคนี้ อร่อย อ่ะ แซ่บบ่กินได้ร้านกินได้ แต่ฝากกินสิเบิดแล้ว
สองบวง ของคอย
มื้อนี้เดี๋ยวฝากกินสิเบิดแล้วฝากโทษไว้เนี่ยคุณน่ะคุณพูดเลย ไอ้จอนเฮียนหอดไซแล้ว
วันหนึ่ง
อนุบาลหยัง
อนุบาลปหนึ่งหน่อย
อนุบาลปหนึ่งน้อย <laughs> น้องฝ่าเด้
อนุบาลปหนึ่งใหญ่
อนุบาลปหนึ่งใหญ่
ป สอง
เออมันมีใช่ไหมอนุบาลปหนึ่งปสองใหญ่เว้ยเขาแล้วเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได กระเป๋าไผกระเป๋าไผอยู่บนใดเนี่ยนี่ กระเป๋านางฟ้านางฟ้าใส่ปึ้มแล้วบ่
คอยใส่แล้ว
โอเค นางฟ้าใส่แล้วบ่โอเคบิ๊กซอใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
โอเค
คอยว่าคอยว่า
มังกรเด้
คอยว่ามีซอใส่ซออยู่เนี่ยก็มี
ซออยู่โรงเรียนก็มีบ่อ้ายเสาครูเลาให้บ่ เสาครูเลาให้ซออ้ายบ่
ด้วยต้องให้ยืม
โดยปึ้มเด้ปึ้มอ้ายเด้
ต้องให้ยืม
ใส่ปึ้มอ้ายค่ะ โอเค โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยฮีดสิบบัดนี้
อัน อันนี้ปุ่มเขียนตัวนี้ปุ่มอ่าน
ตัวใดปึ้มเขียน โอ้ตัวนี้ปึ้มเขียนตัวนี้ปึ้มอ่านโอ้แสดงว่าเสาครูเลาแยกให้เนาะเลาแยกเป็นตัวเขียนกับตัวอ่านเนาะ อ่าแล้วแล้วบ่
แล้วแล้ว
โอเคสิสวยแล้วเด้อทุกคนเด้อ
ขี่รถจักรไป
เฮาสิย่างไปมันไกลๆหนึ่งเด้
โอ้
โอเค ย่างไปซื้อขนมหั่นดิ
เย้
เย้ ไอ้จอนมวน บรรยากาศตอนเช้าก็สิเป็น ย่างก่อนนะย่างตีสภา
ฝุ่นลงมา
ลงไลฟ์บ่อากาศดีบ่
อากาศดี
มาว่าอะไรโอ้ยมีอยู่หยอกกันนะติโอ้ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วพอแล้วไปไปมันสิบ่ฮอดโรงเรียน
โดย
ไป
โดย
โรงเรียน
ไปไปไวไวฝ่ายย่างฝ่ายย่างไวไว
ไปงานไว้
ไปโรงเรียนบ่ทันคักๆนี่เบิ่งเขาเรียนแถวเบิดแล้วนี่
บ่แม่นของปอสาม
โอ้ห้องปสามเขาโรงเรียนไปก่อนนี้สิพาไปไปเอาย่างไปติแหละย่างไปติอย่าลืมสบายดีสักครู่เด้อโอ้คือแล้วเบิ่งเบิ่งเขาเรียนแถวค่ะมาสวยสองคนนี่เฮ็ดจะได้นี่ไปไปเข้าห้องเรียนไปเลือกได้คนละอย่างเด้อเลือกได้คนละอย่างเอาหยังไปน้องฟ้าเอาสังเอาตัวนี้เอาบ่น้องฟ้าโอเคน้องฟ้าได้แล้วมังกรเอาหยังล่ะอะไรเอาอะไรไว้ไว้เด้อไว้ไว้เด้อขู่สีซ้อนฟ้าเดี๋ยวเด้อเอาหยังไงขอบใจพ่อเฒ่าน้ำ <laughs> มาพี่ไปโอ้ยแม่นไผอยู่ห้องใดแน่นี่ไผอยู่ห้องใดแน่โอ้ยเจ้าอยู่ห้องนี้หรอปลดเกิบก่อนบ่โอ้ยโอ้ยหูขวางแท้เด้พุ่นนะไปสบายดีบ่าวคู่แน่เด้อสบายดีบ่าวคู่แน่ <laughs> สบายดีอ่ะบ๊ายบายนะอ้ายใครนั่งฝั่งของใดเออเยี่ยมเอาใส่ใส่เกลือวางเออบ๊ายบายกันแน่เมื่อกี้ไปสบายดีสักครู่นะเด้อสบายดีอ๋อเนาะทุกคนตอนนี้ก็จบไปแล้วกับภารกิจที่แสนจะวุ่นวายแต่เช้าเลยเนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่าก็บ่ได้ย่างไปส่งเพิ่นไกลนะเพราะว่ามันเป็นโรงเรียนประจำหมู่บ้านเราก็ย่างไปไกลๆไปส่งเพิ่นบัดมาเพิ่นก็มาเองเนาะทุกคนเนาะอ้าวตอนนี้ก็ได้เวลาสิไปเวียกไปงานเราคือเก่าแล้วเนาะทุกคนเนาะสิได้กลับไปเวียกกันแล้วเพราะว่ามื้อนี้สวยแรงเด้อยากไปส่งเพิ่นนะมื้อนี้ปกติก็บ่ค่อยได้ไปส่งเนาะมื้อใดอั่นมาฮอดไวก็สิได้ไปส่งเพิ่นตื่นเช้าก็สิได้ไปส่งเพิ่นแต่ถ้าตื่นสวยจั่งซี้นี่ก็โอ้ย โดนโดนทุกคนสาตลอด นี่ NOMNAEM ก็อยากฝากทุกคนให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คือเก่าเฮาเด้อทุกคนเด้อเป็นกำลังใจให้แหนมในเด้อสู้ๆคลิปที่สองแล้วได้พัน sub แล้วก็โอ้ยดีใจแฮงทุกคน ขอบใจทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เด้อส่วนตอนนี้เดี๋ยวแหนมสิไปเฮ็ดเวียกก่อนมาต่อกันคลิปหน้าว่าจะพากันเฮ็ดหยังอีกเนาะส่วนคลิปนี้ไปส่งร้านไปส่งร้านก่อนเนาะทุกคนเนาะเบิ่งบรรยากาศที่แสนจะวุ่นวายยามเช้าว่า NOMNAEM กับแม่ยังเฮ็ดหยังแหน่เนาะทุกคนเนาะส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำหน่อยเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปโรงเรียนก่อน
ไปโรงเรียนก่อน
โดยมื้อหน้ามาใหม่มื้อหน้าพบกันใหม่เด้อว่าสิ
มื้อหน้ามาใหม่มื้อหน้าพบกันใหม่เด้อ
โอเคบ๊ายบาย